กลับเข้าสู่รายการ DigiLife นะครับ ช่วงนี้ครับคุณผู้ชมหยิบเอาสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่าแท็บเล็ตขึ้นมารออยู่ที่หน้าจอเลยครับแล้วแนะนำแอปแล้วเรากดดาวน์โหลดไปพร้อมกัน
อืม
นี่คือช่วงแอปโฟกัส
แอปโฟกัส
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสอาทิตย์นี้นะครับไหนๆตอนลงต้นเนี่ยเราพูดเรื่องโปเกมอนโกแล้วนะฮะเลยเอาเกมมาแนะนำนิดหนึ่งแล้วกัน
ครับ อืม
มีสองเกมนะครับเกมที่แบบว่าง่ายๆและเกมที่
อ่า
advance หน่อยนะฮะเอาง่ายๆก่อนครับ
อ่า
Stampede นะครับผมต้องผมต้องพยายามอ่านให้แบบเป็น accent นะแต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ
<laughs>
ก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ native speaker เนี่ย Stampede นะครับผมเป็นเกมสนุกสนุกเล่นเป็นคาวบอยเล่นเป็นเนี่ยนะครับโคบาเนี่ยนะฮะแล้วก็วิ่งไปกระโดดดึงแล้วก็จับ
อ่า หลบไป หลบสิ่งกีดขวางด้วย
มามาเดี๋ยวนี้หลบก่อนต้องจับก่อนจับจับแบบว่าจับวัวจับม้าลายจับอะไรได้พอจับปุ๊บมันก็จะวิ่งกรึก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 พอวิ่งผิดปุ๊บเราก็ต้องหลบไปหลบมาแล้วมันจะมีระยะเวลาครับว่าเราอยู่บนนี้ได้กี่วินาที
อ่า ครับ อ่า อืม
แล้วเราก็ต้องกระโดดเพื่อไปจับตัวใหม่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ ครับ
เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือกระโดดไปรักษาเวลาให้นานที่สุดแล้วก็วิ่งไปให้ไกลที่สุด
ฮะ
แล้วขณะเดียวกันเองเนี่ยมันจะมีสัตว์ใหม่ๆเกิดขึ้นเช่นตอนแรกๆมาก็เป็นวัวก่อนแล้วมาก็เป็นม้าลายสักพักมีช้าง
อืม อ่า
แล้วก็มีนกกระจอกเทศแล้วก็แล้วพอพวกนี้เราจับได้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยฮะเราก็จะไปตั้งสวนสัตว์
โอ้ ครับ
ตั้งสวนสัตว์สวนสัตว์เสร็จปุ๊บก็จะมีคนมาแล้วก็ให้คนมาเก็บตังค์คือเกมก็แบบคือเกมเนี้ยผมไปเจอตอนที่ผมขึ้นเครื่องบินแล้วผมแบบเล่นอะไรดีก็เลยนั่งเล่นปรากฏเล่นไปเล่นมาสองชั่วโมงไม่เบื่อเลย
อ่ะ ติดนะครับ
ติดติดพอสมควรเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าแก้แก้เครียดได้ดีนะครับก็ลองไปโหลดกันได้นะครับ
อืม ครับ เกมนี้จริงๆผมยังไม่ได้เล่น แต่ว่ามันสามารถแชร์วิดีโอ
ใช่
ที่ตัวเองเล่นเนี่ยผลงานมาได้ แล้วผมเคยเห็นเพื่อนแชร์ตัวเนี้ยอยู่บนอยู่บน Facebook
ใช่แล้วก็มีถ่ายรูปด้วยแบบว่ากำลังแบบ
นะครับ อ่า capture รูปมา
กำลังแบบว่านี่ฉันกำลังขี่กระทิงเลยนะอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับลองเล่นกันได้ทีนี้มาถึงเกมจริงจังกันบ้างนะครับจริงจังกับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ไม่ได้ใหม่มากนะฮะถ้าเกิดว่าคนเป็นคนติดตามเกมฝั่งต่างประเทศนะฮะแต่ประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเปิดตัวนะครับ
อ่า ครับ ครับ
Mobius Final Fantasy นั่นเอง
ครับ
พูดชื่อ Final Fantasy ผมว่าทุกคนรู้จักกันดีนะครับของค่ายทาง
ฮะ
Square Enix นั่นเองมันเป็นเกมเวอร์ชั่นพิเศษนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับมือถือโดยเฉพาะ
อืม
ไม่มีบนคอนโซลอื่นใดทั้งสิ้นนะฮะปกติคือปกติ
ครับ
Final Fantasy มันจะเป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นใช่ว่าอะไรฮะเวอร์ชันที่แบบรีเมค
อืม
เอามาแบบว่าเอาจากเอาจากเพมามาใส่มือถือแต่อันนี้เป็นเวอร์ชันพิเศษนะครับเล่นบนแบบหน้าจอตั้งๆด้วยนะฮะแล้วก็เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยแบบว่าก็สไตล์
ครับ อืม
Final Fantasy ครับเนื้อเรื่องแฟนตาซีแฟนตาซีสุดๆแล้วก็ใช้การต่อสู้การวางแผนอะไรต่างๆเนี่ย step เหมือน Final Fantasy เป๊ะๆถ้าเกิดว่าใครเป็นคอ
ครับ
Final Fantasy โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้ครับ Mobius Final Fantasy ครับ
และมาถึงแอป of the Week นะครับหรือว่าแอปประจำสัปดาห์นี้นะครับก็คงจะเป็นแอปไหนไปไม่ได้เลยนะครับต้านกระแสไม่ไหวจริงๆนะครับไม่ได้แนะนำแอป
ครับ
Pokemon Go นะครับแต่ว่าเป็นแอปสำหรับคนที่เล่น Pokemon Go นะครับแอปนี้มีชื่อว่า Go Radar นะครับหรือว่า Radar ที่จะมองหาว่าโปเกมอนตัวที่เราอยากได้อยู่ที่ไหน
ใช่
อ๋อนะครับอันนี้หลายๆคนเนี่ยไล่เก็บโปเกมอนนะครับแล้วก็ขาดบางตัวมีเพื่อนเอามาอวดแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ทำยังไงถึงจะได้ตัวนี้ไปเก็บที่ไหนมาอ่านะครับจึงต้องมีแอป
อยู่ตรงไหน
Go Radar นะครับแอปนี้เปิดขึ้นมาจะเป็นแผนที่นะครับ
ปุ๊บ Google Map อะ
อ่าเป็น Google Map นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะแสดงอยู่ครับว่าตำแหน่งไหนมีโปเกมอนตัวไหนให้จับ
ที่ถูก report มาว่ามันเกิดขึ้นมาแล้วอะนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็พอแตะที่ตัวนั้นเนี่ยมันจะมันจะมันจะเป็นเงาเงานะครับพอแตะขึ้นมาเนี่ยมันจะบอกว่าตัวนั้นชื่ออะไรนะครับแล้วก็จะหายไปตอนกี่โมงอ่าเพราะว่าแต่ละตัวมันมีอายุของมันอยู่
นะ คือรู้ไปเลยว่า วิ่งไปทันหรือเปล่า
อ่าถ้าลองดูแล้วไม่โหนี่อีกสองแยกเองนะครับหรือว่านั่งรถอยู่อะไรครับขับไปล่าได้เลย
ซิงซิงเลยอะไรที่
ซิ่งไปล่าได้เลยคือทันแน่ๆนะครับถ้าเกิดไปถึงทันแน่จะได้ตัวนั้นแน่ๆนะครับเพราะว่าค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว
ครับ คนพัฒนานี่เก่งมากนะไปไปไปนั่งทำทุกอย่างได้ขนาดนี้
พอมันมีคนเล่นเยอะมากพอเนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่รวบรวมกันได้นั่นเองแต่ว่าความเจ๋งที่สุดของแอปนี้นะครับก็คือมันมี notification หรือว่าตั้งเตือนได้ด้วยนะครับให้เตือนเฉพาะโปเกมอนตัวที่เรายังไม่มีมันมี
ฮะ
list โปเกมอนเลยนะครับว่าให้เลือกว่าให้เตือนตัวไหนบ้างหรือว่าให้โชว์เฉพาะตัวไหนบ้างก็ก็ทำได้เหมือนกันแล้วเราก็พอเจอปุ๊บเราก็
ครับ ใช่ วิ่งเลยครับ
มาแล้วนะครับเราก็วิ่งเลยครับหรือว่าเราก็ขึ้นรถไปล่ากันเลยนะครับถ้าเกิดไปตามเวลาที่มันขึ้นว่าจะ disappear ภายในกี่โมงถ้าไปทันถึงตรงนั้นได้แน่ๆก็ได้ตัวนั้นแน่ๆด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดนะครับดาวน์โหลดไปใช้กันนะครับ Go Radar ฟรีนะครับทั้งบน iOS และ Android ครับนี่คือ App Focus และนี่คือรายการ DigiLife ของสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี รวมถึงไปกดติดตามเรานะครับใน Facebook ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี รวมถึงข้อมูลอื่นๆนะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
เรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับทุกคืนวันเสาร์ครับเวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ